ครับผมเตรียมเลี้ยง เจ้าปู่ครับ วันแรกนาขวัญเลี้ยงเจ้าปู่ก่อนลงนาครับ ทุกปีครับของ หมู่บ้าน เตรียมอุปกรณ์ครับ ก็เป็นหญ้าคาครับ สามคู่ หรือกำหนึ่งก็ได้ครับ นะครับ เขาก็จะมัดปลายไว้ครับ ประมาณ ดอกไม้คือกันครับสามคู่ โอ้นี่ก็เตรียมพร้อมแล้วครับ นี่ดอกไม้ธูปเทียนครบชุด ครับก็เดินทางไป ดอนปู่ตาครับผม ป่าป่า
ครับ
เอากับบรรยากาศครับนะฮะ ทางเขาดอนปู่ตา นี่ ผู้คนก็เริ่มมาหลายกันแล้วครับ นี่ผู้ใหญ่สม
โอเคโอเคโอ้ไปไปไป ว่านี่บ่ ให้ว่ากูกูมาอยู่หันเสาอยู่ ว่า วันเสาร์บ่ถึงแล้ว เรื่องขึ้นไปจูด
ครับพอเขามาถึงดอนปู่ตาครับ บรรยากาศ การเลี้ยงปู่ตา วันแรกนาขวัญ ก่อนลงไฮ่ลงนาครับผม
อันนี้ไม่เนาะเอาไฟใส่
ไอ้เท่เอาไปเท่นั่น
โอ้ยบ่บ่
ให้เปิดโลก วันนี้ตั้งแต่คน
เอาอีกอยู่บ่ ตัวไทย กินไปหลายตัวว่า เอาบ่สร้างไง
ครับผมก็สิเตรียม ว่าง ยาฆ่าถูกเทียนครับผม
นี่ค่ะนี่นี่ค่ะนี่มีแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเอาเลยค่ะ
เก็บตัวสักการะครับ ทำบุญ
ได้ภาพไปแล้วเตรียมมาหลายเหรอ เออนี่เตรียม โอ้ยบ่ได้มาสร้างพวกมันเนาะ
เอาโไป ตรงฟ้า อยู่นะ อุดมสมบูรณ์เออ
เขาอยู่เขา ผู้ใดเขาอยู่เขา ทีเดียวเก่าหอดสิบสอง
แม่มึงพี่
เอา
ขอบคุณครับ
ตายแต่ของให้ แสดงมันบ่ถือเจ้าเนาะ
อืม
เราหมาในเราผู้ตา
อืมเออ
เราโทรมาเราเลย
ของแท้ของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ขอก้าวจะปูเพิ่นก่อน
ครับ เดี๋ยวไปขอจุด ธูปขอพร ปู่ตาก่อนครับ นี่ก็นี่ก็จุดธูป บรรยากาศ
สามดอกก็ได้นะเบิด สามดอกครับเทียนนะเทียน
จุดธูปครับ
ก็ได้ในครัวเรือนนี่ก็ได้
บรรยากาศครับ ก็มี เลี้ยงปู่ตาครับ มีแนวกินมา สู้กันกินครับผู้ใดมีจิตใจศรัทธาครับ นี่ ครับชีวิตชนบทครับผมก็อยู่กันแบบฮักแพงกันครับผม อันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้าน
เอามาพี่ ระวังเด้อระวังระวังหัวเนี่ยนะเด้อ
ปู่ตา
เอามาพี่ตัวนั้น นั่นแหละ เปิดซะก่อน
ได้ก็ได้บ่
บรรยากาศโดยรอบครับ นั่งเว้ากันคุยกันครับ ถวายเป็นน้ำกันนั่งเล่นกันคุยกัน ครับผม ผมเป็นว่างแล้วก็เมื่อไผเมื่อมันครับ ว่างแล้วก็นั่งคุยกันซะก่อนยังพากันออกเมื่อ สวัสดีสิยังก็เข้ากัน
โอ้ยกินไปทั่วที่อบตบ่จักคุณบ่จัก
พากันเว้ากันคุยกันเล่น ตามภาษาบ่ค่อยได้เห็นกันครับคันบ่มีงานแนวนี่ ก็บ่ได้ตุ่มโฮมกันง่ายๆ เว้ากันคุยกันครับผม คนเฮาก็ทยอยมาเรื่อยๆครับผม นี่ ตอนนี้ก็ กล่าวคำถวายให้ปู่ตาแล้วครับผม แล้วก็จะ มอบ ให้ไก่โตครับผม แล้วก็ เราก็จะเอา ของถวายมาแบ่งกันครับ อันนี้ก็ของกินครับผม แบ่งตักให้กันกินครับ อืม อันนี้ก็ เข้าร่วมกันครับตอนนี้ นี่ไก่ครับไก่
เอาพอประมาณกินน้ำกัน เอาแน่กิน มาซอยกันตักเด้อวันนี้เด้อซอยกันตัก ซอยกันกิน
อุ้มไก่ <laughs> ตอนนี้ก็อุ้มไก่เป็นโตเอ้ย
จานมาจานมา จานมาจานมา ผ่านผ่านจะเผา
จานบริลากเลย ส่วนนี้ เหตุการณ์วุ่นวายกำลังเกิดขึ้นครับ ไก่ครับไก่แบ่งไก่กันเดี๋ยวบกคู่กันครับ ให้ให้หยิบผู้ละตอนสองตอนครับอยู่ดีมีแห้งน้ำกัน ครับปู่ตา
ไป
นี่หามองลงครับหามองลง
ความ ความพี่เจ้าไฟแล้วนั่นเหลียไปตักอยู่ไหนเอามาเมียบคืน นั่นเหลียตักอยู่
พี่น้องอย่ามาเด้อจานไปเป็นคลิปเบิด
ขอกับไป ต้องพยจรหลอจักตอน พอได้อยู่ดีมีแฮง
อ้าว เขา
มามา มือกล้องก็ได้
ครับ
ถึงลาบหมูถึงต้มไก่ น้องว่าไง ครับพูดว่าไงนี่ มา
นี่ครับ มาแบบบ้านๆครับ คนเป็นไทบ้านนำกันเบิดครับมื้อนี้ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วครับก็เหลือแต่กินข้าวนำกันครับเล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็คนก็เริ่มทยอยกลับแล้วกันแล้วครับ ทยอยกันกลับแล้วครับผม โอเคครับ
ให้ขายบักขาย
นี่ก็ กับข้าวเหลือก็ห่อสู่กันกินครับผม กลับบ้าน โอเคครับสวัสดีครับ